เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Muyong Piece นั่นเองว้าวเย้หุยโคตรโหดเลย นะสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนหาของโหดๆนะครับ คือโทจินะครับเป็นของอีเวนต์ในอัปเดตนี้มั้งนะอัปเดต 1.1 นะครับผมก็ จะมีบอสโทจิยืนเต็มเลย ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยอันนี้คุณโอบิโตะ เฮ้ยโอเคตอนนี้ครับอีเวนต์เป็นโทจินะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนหานะครับแล้วก็สอนทำง่ายๆเลยนะอย่างแรกครับผมเอาบีเซนโตขึ้นมานะครับผมการหา บีเซนโตหาได้จากไหนก่อน บีเซนโตครับไปฟาร์มเงินเรื่อยๆครับเกาะแรกไม่ก็ไปไล่ตีมอนโง่ๆพวกเกาะบาบาบาอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ไปหาให้ได้10 ล้านเบลีครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะมาลีนะครับที่มีหนวดขาวยืนอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่ได้ไปตีหนวดขาวครับเรามาหาลูฟี่คนนี้นะครับผมก็มันจะขายบิเซนโต 10M เบลีครับผมหรือ10 ล้านเบลีครับก็ซื้อไปเลย พอซื้อมาแล้วครับผมก็มุ่งหน้าไปเกาะอีเวนต์เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนหาง่ายๆเลยครับโหแบบ โคตร easy อ่ะผมทำไม่ถึง10 นาทีอ่ะได้แล้วครับผม อย่างแรกมาถึงเกาะนี้ครับเข้ามาหลังเกาะนี้ครับจะมีบ้านตรงนี้ยืนตรงนี้ปุ๊บเลี้ยวมาตรงนี้ แล้วก็ใช้ skill Z แล้วก็ X ไปเรื่อยๆ เอาเข้าใกล้หน่อยเข้าใกล้หน่อยให้มันโดน3ตัวเลยครับจะได้ drop ง่ายๆหน่อย อันนี้ครับก็ตีไปอุ้ยเนี่ยครับ drop เบ็ดแล้วครับผมเนี่ยเนี่ยถ้ามันเนี้ยยืนตีง่ายๆอ่ะ โอ้โหเนี่ยโดนตัวหลังด้วยครับผมนี่อุ้ย drop เบ็ดอุ้ย drop รัว นี่ครับผมก็ ดวงดีหรืออะไรไม่รู้นะครับมันบันดาลให้ผมได้แบบนี้แทน เฮ้ยก็คนมันเก่งอ่ะ ช่างมันนะครับผมแหม พอเราโอกาสออกนะครับ ของเบ็ดกับ Devil Worm ครับ 1% ถามว่าเอาทำอะไรได้นะครับมาคุยกับโทจิครับโทจิมันบอกว่าต้องการ Devil Worm กับเบ็ด เบ็ดหาได้จากไอตัวพวกนี้ครับ 1% Devil Worm ครับ ก็หาได้จากพวกนี้ครับ 1% เหมือนกันDevil Worm ก็จะคือไอคำสาปของโทจิอันนู้นเบ็ดนะครับก็จะเป็นอันนี้ครับ เบ็ดของคาเกโน่มั้งนะเนี่ยคาเกโน่น่าจะใช่เบ็ดของคาเกโน่โอ้ยทำไมปิดไม่ได้นี่ครับเบ็ดของคาเกโน่ครับผมก็ถือเนี่ยทีมเราเนี่ย พอได้มาแล้วครับก็มาคุยกับไอตัวนี้ครับคุยเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ เอาควักออกมาใช้ได้เลยครับผมมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยนะครับผม สำหรับอันนี้นะครับผมมา เราจะมาอันนี้ครับลองใช้ดูครับเนี่ยถ้าฟันธรรมดาก็ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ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 นี่โคตรโหด ต่อไปครับผมก็เป็น skill E ครับผม skill E เอ้ยมันไม่มีนี่ เอ้ยผมพูดผิดครับขออภัยเป็น skill Z ครับผมมาดูกัน ปึ๊บ นี่เป็นการยิงโซ่ออกไปครับผมลองใหม่ลองใหม่ ปึ๊บปึ๊บนี่ยิงโซ่ยิงโซ่โอ้ยยิงโซ่โคตรโหด ใช้โซ่ดึงไปหาครับทำ damage แรงมั้งเนี่ย แรงเลย one shot one shot ครับผม one shot ตัวอีโอ้ยโดนอีกแล้ว เรามาอันต่อไปมาครับผม skill X ปึ๊บ นี่ครับตัดอาณาเขตเชดโด ลองใช้กับไอ้พวกมอนนี่ดูครับ ตัดอาณาเขต ซีลูจะเท่เกินไปไหนแล้วโอ้ย ภาพเท่มาก เอาใหม่ดิ โคตรเท่ครับผม ต่อไปครับผมเรามา skill C ต่อกันเลย skill C ครับ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยปาดออกไปอุ้ยไดเบตมาด้วย เป็นการปาดออกไปครับผม ปาดออกไปเลย ชิวชิวชิว ชิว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  อุ้ยโคตรแรงครับผม มี skill AOE ด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปสอนหาอันต่อไปกันเลยดีกว่า เนื้อโอบิโตะนะหรือว่าพลังโอบิโตะนะครับผมซึ่งยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ มาเป็นโอบิโตะ baton นะครับผมโดยที่เราต้องใช้ครับ กิฟโอบิโตะกับโอบิโตะวีนะครับผมจะได้โอบิโตะ baton นะครับผมผมก็ไม่รู้ baton น่าจะเป็นกระบองนะครับผม ไป วิธีหาครับอย่างแรกครับไปเกาะ ไปเกาะนู่นครับใช่ปะ ใช่แหละเนาะไป เกาะนี้ครับผมก็จะเป็น คล้ายๆเกาะโวเค้กนะครับผมมี 4% ครับไอ้พวกตัวนูพวกนี้นะแคนดี้แมนนี่นะ ตีหาเลยครับผม นี่ครับนี่ครับ drop แล้วครับโอ้ยตีไม่ถึงกี่ตัวโอ้ยนี่ครับโอบิโตะครับโอ้โหแยกเงาเป็นพันล่างเลย นี่คุณโอบิโตะทีวีใช่ไหม นี่ครับก็เก็บเลยโอบิโตะมีดโอ้ยเนื้อโอบิโตะด้วยเขาไปเฉือนเนื้อคุณโอบิโตะมาได้ไงครับเนี่ยงงเลย ต่อไปครับผม เป็นกิฟโอบิโตะนะครับผมต้องใช้เงิน 1,000 ล้านครับซื้อไปเลย ก็ได้แล้วครับกิฟโอบิโตะครับนี่ โอ้โหกองงขวัญรูปโอบิโตะอีกแล้ว โอเคไป กันเลยครับ นะครับต้องใช้โอบิโตะมีกับกิฟโอบิโตะแป๊บเดียวเองเอ้ยหาง่ายเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะอีเวนต์เลยครับผมไปหาโอบิโตะ baton โคตรโหด เฮ้ยมุ่งหน้าไปเลย เฮีย พอเรามาถึงเกาะนี้นะครับผมก็เนี่ยครับหยิบเนื้อโอบิโตะกับโอบิโตะกิฟออกมานะครับผม กิฟโอบิโตะนะครับ หยิบออกมาเลย แล้วก็ไปตรงนี้ครับโอบิโตะเสื้อแดงๆเสื้อในตำนาน โอเคมา นี่ครับก็ได้ครับโอบิโตะบาตอนโอ้โหกระบอครับโคตรยักษ์เป็น type พลังมั้งครับผม น่าจะเป็น type ผลปีศาจ หรือเปล่าหรือว่า type ดาบวะ ทำไมมันแรงจังเนี่ย skill Z ครับอุ้ยโอบิโตะไปครับ อุ้ยโอบิโตะลองมูฮาฮ่าฮ่าด้วย ยิงใหม่ครับ มูฮาฮ่าฮ่าฮ่า อะไรครับเนี่ยงงเลย อุ้ยแต่โคตรแรงนะอุ้ย เดี๋ยวลองไปลองกับบอสหมูครับถ้า one shot นี่คือโหดเลย ไม่เอ๊ะ one shot พอโหดเลยนะแค่ skill เดียว เดี๋ยวลองไปบอส island ดูครับอยากรู้ว่าคืออะไรเหมือนกันยังไม่เคยไปเลย อ๋อ Shadow Black Blade อ๋อเราใช้ดาบซิดครับผมเพื่อ spawn บอส โอเคเดี๋ยวน่าจะได้สอนหาซิดคากิโน่บ้างนะครับผมมา ต่อเลยครับผมมาเรามาโชว์ต่อครับ skill X ครับผม เฮ้ย มันเหมือนกันเลยปะเนี่ย โอ้ย skill X เป็นแบบแบนเลย skill X แบบแบนครับโอบิโตะแบนเรียบเลย อันนี้แบบเป็นบล็อกเลยครับโอบิโตะบล็อกโคตรโหดเลย ต่อไปครับ skill C ครับผมมีไหม ไม่มีมีแค่ ZX ครับ โอเคก็คงขอกราบตัวลาเพียงแค่เท่านี้ครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับช่องนี้ครับเพื่อไปมุ่งหน้าสู่สัก10,000 sub นะ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับซี ยาโอเคนะครับพวกคุณก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
เฮ้ยมันช่องนี้น่าเบื่อจริงๆเลยไม่กดติดตามดีกว่าเฮ้ย
นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับไม่งั้นผมจะส่งผีเกย์ไปที่บ้านคุณนะ
ไปกินข้าวละ